สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ นำสู่ทุกท่านเข้าสู่ ถนนในพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี นะครับ มาดูบรรยากาศของถนนใน ปทุมธานีนะครับหรือว่า ก็เหมือนกับกรุงเทพนี่แหละนะครับ ถนนรถลาก็เหมือนกัน วิ่งขวักไขว่เต็มไปหมดเลย ปทุมธานีก็เหมือนกับกรุงเทพ นะครับ รถลาเยอะ แออัด ตอนนี้พี่บ่าวก็ นำทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่บ่าวเช่นเคยนะครับอยู่ในถนนบริเวณพื้นที่ของอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี นะครับ <coughs> มาทั้งวันนะครับ ค่อยๆมาเราไม่ได้ รีบร้อน นั่งสบายสบาย อยู่ที่ทางหลวง 3312 นะครับหรือว่าถนนลำลูกกา ถนนลำลูกกา นะครับมุ่งหน้าสู่ เป้าหมายที่พี่บ่าวจะไปในวันนี้ก็เลยมารีวิวให้ ทุกท่านได้ดูได้ เห็นว่าถนนการวิ่งรถในถนนในเมืองใหญ่ๆเป็นอย่างไร นะครับ ก็วิ่งได้ตามปกติ นะครับก็จะมี ติดบ้าง ชะลอตัวบ้างนะครับตาม ทางแยก ตอนนี้ก็ ติดไฟแดงอยู่ ก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับเมืองใหญ่ที่มีการจราจรคับคลั่งก็จะมีการ ติดบ้าง นะครับ ชะลอตัวบ้าง นี่มาดูเอา ประเทศไทยรถจะเยอะจะน้อยตามถนนก็อย่างนี้แหละ จะมากจะน้อยคิดเอา ขี้เกียจนับ <laughs> บ้านเมือง ไทย นะครับ ก็ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ก็ยังไม่ใกล้อะไรเหลืออีกประมาณ 6 กิโลเมตร ก็เข้ามาในพื้นที่ที่ไม่ลึกเกินไปนะครับ ก็เลยมาง่ายถึงง่าย การจราจรก็ไม่ถึงกับติดขัด ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่จะเลี้ยวยูเทิร์น ถ้าเขาให้เส้นทาง เขาให้ทางเราก็จะ กลับง่าย การจราจรก็อย่างนี้แหละครับในเมืองใหญ่ๆ เมืองที่มีการจราจรแออัด ไปช้าบ้าง ไปได้เร็วบ้าง เพราะว่าเราลงจากทางด่วนแล้วก็มาถึงทางเส้นทางปกติ นะครับ รถก็จะเยอะหน่อย เพราะว่ามีช่องทางวิ่งอยู่ไม่กี่ช่องทางนะครับ 4 ช่องทาง 3 ช่องทางบ้าง เราจะต้องเลี้ยวตามเขาให้ได้ ถ้างั้นเราจะไปยาก นะครับ ขอบคุณมากครับ เขาเห็นรถ ต่างจังหวัดเขาก็ให้โอกาสอยู่ นะครับ พอเราเลี้ยวได้ตรงนี้เราก็สบายแล้ว ถ้าเรารู้จักเส้นทางในกรุงเทพ ในที่ใดๆก็ตามนะครับที่มีจราจรมากมาย หนาแน่นเราก็ไปได้มาได้สะดวกรวดเร็ว แต่ถ้าเราไม่รู้จักเส้นทาง นะครับ มันก็ลำบากหน่อยไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเข้าช่องทางไหน นะครับ อันนี้ก็ ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วนะครับเข้ามาในเขตชุมชนแล้ว ในเขตชุมชน ตรงนี้มันจะเป็นถนน คล้ายๆจะเป็นถนนส่วนบุคคลนะครับเพราะว่าเข้ามาในชุมชนเข้ามาในเขตหมู่บ้าน ก็จะมีเกาะกลางถนน นะครับวิ่งเร็วก็ไม่ได้ ถนนในเขต ชุมชนในหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านจัดสรรก็ เดินง่ายสะดวกกว้างนะครับรถก็ไม่เยอะไม่เหมือนกับถนนข้างนอก ก็อยากให้ท่านได้ดู กับหมู่บ้านชุมชนที่เป็นเป้าหมายที่พี่บ่าวจะต้องเดินทางไป ก็มาถึงหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านที่เราจะเข้าไป หมู่บ้าน NC Green 3ถนนภายในหมู่บ้านชุมชนนะครับ กว้างขวางสวยงาม ก็มาถึงพอดีเลยค่ำ 6 โมง 40 นาที ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องบ่าวสวนจิก channel นะครับ มานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนหนทางการเดินทาง หรือแม้แต่ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ